สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มาเดินตลาดนัดคลองถมพี่น้อง เทศบาลตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครพี่น้อง <laughs> เอาครับจะพามารับชมลาวพัฒนานะครับผม อชมพู่นะครับ นี่ครับวันพุธนะครับผม แตกทั้งบนทั้งล่างนะครับผม สามแปดตรงๆนะครับ สามเจ็ดมาเจ็ดสามนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ วิ่งลูด นะครับเห็นชัดป่ะพี่น้อง วิ่งลูดเจ็ดกับแปดบนล่างนะครับ เจ็ดมาเจ็ดสามแปดมาสามแปดตรงๆ นะครับลาวพัฒนาวัน พุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแตกทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อนะครับเอาของวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ ห้ามกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะพี่น้องเนาะ อ่าอชมพู่ อ่าเพิ่นจะอ่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับเดี๋ยวจังเบิ่งนำกันนะครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าผ้า ไปเดินรับชมป๊าดเบิ่งหอมพี่น้อง
ครับ
หอมมางามแต่
ยี่สิบบาทครับสิบบาทก็มี
กำเท่าไหร่ก่อนนี่พ่อเนี่ย
ยี่สิบบาทครับ
อ่าท่านผู้ชมนะครับเอาไปคั่นส้มพี่น้อง
ครับท่านผู้ชม
นะครับเอาย่างเข้าไปตลาดนำกัน นะครับ พาเดินเข้าไปตลาดนะครับไปเบิ่งของ นะครับผม ครับ เอาย่างเบิ่งตลาดนำกันพี่น้องพาเลาะเบิ่งตลาด จักจะได้หยังดอกครับเมื่อนี้นะครับ <coughs> พึ่งบายพึ่งลงของครับ โอ้หอยแครงกะสดสดพี่น้อง <laughs> นะครับ สดสดผลไม้นะพี่น้องเนาะ ครับตลาดเพิ่นกับพึ่งลงนะครับพึ่ง สามโมงกว่า ขาหมูท่านผู้ชมนะครับผม บ่าวเถามาเอาดอกไม้พร้อมพี่น้องมาเนี่ยนะครับ มาเอาดอกไม้ตลาดด้วยนะครับผม เอา ผ้ายางเมืองเลาะตลาดเมืองของก่อน
น้ำไหมคะ
น้ำลำไย อ๋อครับผมเอาแก้วใหญ่แก้วหนึ่งครับอันนี้อันนี้เป็น
ลำไยสดค่ะหวานเม็ดซื้อค่ะ
อันนี้แยกน้ำบ่ครับอันนี้ขายจังไดเนี่ย
กระปุกละยี่สิบห้า
หกยี่ห้า
ถ้าแยกน้ำก็สามสิบห้าสามถุงร้อยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
อันนี้เป็นลำไยสดเฉยๆค่ะ
ลำไยสด อ๋ออันนี้ลำไยสดดิครับ
แมนค่ะแมน
อืม เอาใส่แก้วน้ำนะครับเดี๋ยวผมมาเอาเอานี่น้ำอันนึง
ได้ค่ะ
ครับผมเดี๋ยวผมกลับมาเอาครับครับ สั่งน้ำลำไยพี่น้องครับกับลำไยสดนะครับผม ตลาดของขายหลายเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับนี่กับปลาปลาสดสดปลานิลบ้านนะครับปลานิลบ้านเอาปลานิลไปต้มบ่นะครับแผงไหนละคนขายพ่อ <laughs> เอาสั่งให้จักไอ้นี่นะครับผมเอาจักเอาสองโลไหมครับ
สองโล
เอาเอาระบอได้ระบอ
นี่แต่เห็ด
ได้เฮ็ดบ่
เห็ดนางฟ้ามันไม่มี
เอาเอาจักสามโตนี่เอานี่น้ำครับเอาสั่งครับผมครับพ่อเพิ่นก็คั่วอยู่ข้างหลังคั่วให้น้ำคั่วต้มนะพ่อได้ตัดจักสองหรือสามท่อนก็ได้ตัวนึงมันโตบ่ใหญ่กะ
เอาเอาตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้
สามท่อนเดี๋ยวผมมาเอาครับ
ตัวนี้
อันนี้แม่หมูจะไปนี่บ่
แม่นเอาไปวัด
ไปวัด
แค่แต่ยังหัวหายไปเปล่าแล้วเราหกที่เก่าว่ามันขายเกือบเนาะ ที่เจ็ดที่ก็เจ็ด
<laughs> มา
ร้อยขายบาทนึงมันลดหายบาทนึงมาดิไหม
เออ เออ
ตัวละหกตัว หกตัวเอาเอาตัวนึงอันนึง
เอาตัวนี้เออตัวนึงคือบอกตัวใหญ่แน่พุ่นน่ะตัวน้อยบ่อยู่ว่าพ่อเราซะมัน
บ่ ไว้สร้างมาดูหน่อยจากบาท
อ่าเอาแม่หมูเพิ่นจะเอาไปทำบุญนะครับอยู่วัดนะครับไปให้แม่แม่ครัวเพิ่นอยู่วัดนะครับป่านอนนะครับได้เพิ่นเอานี่กั้งเท่าไหร่ครับสองร้อยสิเอามาใส่อีกครับเพิ่นมาใส่อีกนั่นน่ะตัวใหญ่นะ
เอาใส่อีกเอาใส่อีก เอาใส่นี่บ่
อ่าตัวใหญ่ใส่ไปน้ำนะแล้วตัวใด
เอาเอา
นี่นี่นี่ตัวนี้
เออตัวนี้ตัวนี้
ครับ
เอาได้นี่บ่เอออ่ะสั่งไหม
เออนั่นเออเอาตาตั้งไม้บัน
อืม
เอาเพิ่มอีกถุงหนึ่งพี่น้องเอาสองถุงอันนี้อันนี้ตัดเครื่องแล้วได้ได้ไง
ครับผม
คั่วคั่วต้มนะแต่ว่าตัดแค่เครื่อง
ครับผม
ครับไปท่านผู้ชมยางเมืองตลาดน้ำกันนะครับจะไปเอาดอกไม้ <laughs> อ่าจะเอาดอกไม้นะครับจะลงอ่าลาวพัฒนาให้เด้อพี่น้องเด้อแดดฮ้อนเนี่ยของกระไรนมครับไก่พี่น้องโอ้ตัวละร้อยครับไก่ตัวละร้อยนะครับเอาของสดปลาหมึกกุ้งปลาเผานะครับเพิ่นท่านได้ขึ้นเตาเด้อพี่น้องเด้อกุ้งก็มีกุ้งปลาหมึกสดๆอันนี้ตลาดคลองถมพี่น้องเทศบาลตำบลหนองหลวงนะครับตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร <laughs> เอานะครับจังไปรับชมน้ำกันลาวพัฒนาผลไม้ ย่าไปพุ่นละพี่น้องแต่ว่าตลาด สั่งดอกไม้อยู่พุ่นครับ <coughs> ดอกไม้อยู่ตลาดสด อันนี้ตลาดคลองถม พาท่านผู้ชมพา เอฟ ซี แม่ยางเมืองตลาดคลองถม นะครับได้ปลาไปต้ม นะครับ ปลาไปต้มอันนี้ก็ใส่กรอกพี่น้อง ใส่กรอก ครับผม ของขายหลาย นะครับเนาะ เอาถ้าชมมันเบิ่งบรรยากาศประมาณนี้เลยพี่น้องครับประมาณนี้ นะครับ แม่หมูเพิ่นได้ปลาพี่น้อง ได้ปลาเพิ่นจะเอาไก่
ไก่ไก่ยังนี่ค่ะ
เอา
ไก่ไก่บ้านจ้ะเป็นไก่อ่อนกับไก่แก่
อ๋อนี่
อันใดอันนี้ไก่
อันนี้ไก่อ่อนจ้ะอันนั้นไก่แก่ค่ะ
อืม
ตัวเท่าไรจ้ะนี่
ตัวละร้อยค่ะร้อยเดียวค่ะ
นี่ เอาแม่หมูเพิ่นจะเอาไป
บอค่ะบ่หยาบค่ะ
โอ้
<laughs> เพิ่น
รับประกันนะ
รับประกันไม่หยาบ
เพิ่นอันนี้จะไปยังแม่หมู
ไปวัดจ้ะ
ไปทำบุญวัดเด้อพี่น้องเด้ออ่านั่นล่ะ
สามตัว
เพิ่นจะไปเฮ็ดบุญพี่น้องเอาไปให้ เอ่อแม่ครัวอยู่วัดนะครับ เฮ็ดเอ่อเฮ็ดกับข้าวอยู่วัดพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มีงานอยู่นะครับเนาะ มีงานเพิ่นก็ได้ปลา ได้ปลาได้ไก่สาธุบุญน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง ครับ
พี่แม่นบัตรเบ้าเขาบ่
แมนครับแมนทั้งตัวทั้งตนนี่แหละครับผม
ติดตามเจ้าอยู่
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับงวดนี้อย่าลืมเด้อ
จ้ะ
เจ็ดศูนย์ห้า ผีหน้าผีหน้าบอกให้เจ้าข้าเจ้าถูกเจ็ดห้าเจ็ด แล้วก็หาซีซีงวดเมื่อกี้ข้าเจ้าได้สี่แสนจนในไทยหน้า
อ่า
งวดงวดนี้เจ็ดศูนย์ห้า ตัวเดียว
เห็นอยู่แต่ว่า
<laughs> เอาครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอานะพี่น้องเนาะบ่าวเทาจะพาไปเอาดอกไม้ นะครับผมไปเอาดอกไม้ มาเอาดอกไม้พี่น้องร้านดอกไม้อยู่ทั้งตลาดสด นะครับ <laughs> ไอ ตลาดนัดคลองถมทุกวันพฤหัสพี่น้อง นะครับสามพฤหัสแล้วก็หยุดสองสอง อ่าสามพฤหัสคือว่าสามอาทิตย์หยุดสองอาทิตย์ตลาดนัดครับ ตลาดดอกไม้อยู่ทั้งพี่ ถ้ามีตลาดนัดทั้งในตลาดสดก็จะเงียบ นะครับ เอามาเอาดอกไม้ โอ้ยแม่ค้าขายไก่
เขาข้อง เขาข้องถมก่อนเตี๋ย
ไปคลองถมก่อนไปย่างซื้อของซื้อไก่ รู้อยู่ว่า บ่มีอยู่นี่เพิ่นคือหยุดงานเพิ่นโดนเถอะพูดนี่
อันงานเพิ่นวันที่แปดแล้ววันที่แปดแล้วจังสิ
โอ้แล้ววันที่แปด ครับก็เลยไปเอาไก่เอาปลาอยู่ตลาดนัดคลองถม <laughs> ซื้อไปให้วัดเพิ่นใส่เบ็ดกับเขาว นะครับอันนี้ได้อพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ
อันผ้านาผ้านานาสิได้เป็นอันเบญจมาศดอกใหญ่เด้อ
เบญจมาศดอกไงเห็นบ่อ่ะ
จ้ะเพราะว่าบัวมัน
บัวหายากแล้ว
แม่น
แม่ค้าว่าบัวจะหายากแล้วนะครับพวงมาลัย ครับได้พวงมาลัยนะครับ เอาครับผม อึ๊บ แม่ค้าเพิ่นว่าดอกบัวหายากแล้ว
น้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้วบัว <laughs> อ่ะครับขอบขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
อ่ะท่านผู้ชม ครับ เอาพี่น้อง ดอกไม้ อ่าท่านผู้ชม เก็บดอกไม้ก่อนครับบ่าวเฒ่าได้ดอกไม้อันนี้ไปขึ้นหิ้งนะครับท่านผู้ชม ก็ได้ปลา อันนี้ของแม่หมู แม่หมูเพิ่นนี่ครับ เพิ่นจะไป อ่าให้แม่ครัวอยู่วัดเพิ่นเฮ็ดบุญพี่น้อง ไก่สามโตว ปลาประมาณเกือบสิบโล นี่ครับของแม่หมูแต่ว่านี่ของบ่าวเฒ่า <laughs> เอาไปต้มแรงพี่น้อง เอาไปฝากพี่สาวน้ำถุงหนึ่งนะครับเนาะต้มแรงน้ำเอาไปชมลาวพัฒนาน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ อชมพู่นะครับสามแปดตรงๆนะครับสามเจ็ดมาเจ็ดสามแตกบนแตกล่างนะครับไปชมน้ำกัน มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชมครับ เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับผมวันศุกร์ที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับอันนี้ของวันพุธที่สามครับวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดมาเจ็ดสาม แปดมาสามแปดตรงๆนะครับผมสามแปดเจ็ดสามนะครับให้สามเจ็ดมาเจ็ดสาม สามแปดนี่ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ นะครับอันนี้วันศุกร์ส่งมาให้ด่วนส่งมาให้แล้ว นะครับวิ่งรูดเก้ากับศูนย์บนล่างครับ แปด เก้า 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 ห้า เก้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับ เน้นเก้าเก้ากับเก้าศูนย์นะครับแต่ว่าหกคู่ หกชุดติดไว้เลยนะครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะครับผมลาวพัฒนาอชมพู่ นะครับแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับผมส่งมาให้ด่วน นะครับผ้ายางเลาะตลาดพี่น้อง มากับฮอดคำ นะครับผม เอาพี่สาวกำลังกลับมืออื่น รดน้ำต้นไม้ <laughs> รดน้ำต้นไม้ให้เอามือแรง กลับมืออื่นมันปะ
แมน
กลับมืออื่นมือแรงนอนฝันดีๆ <laughs> จังรอดนะพี่น้องได้ว่างวดนี้จะแม่นบ่เพราะว่ามือจะกลับบ้านเลยเนาะ
จ้า
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับมือมันก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม เอาครับพอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ